ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน เข้ามา ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ชาวเพชรบูรณ์ที่เรียกชื่อตัวเองว่ากลุ่มรวมพลคนเพชรบูรณ์ปกป้องสถาบัน จากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์กว่า หนึ่งหมื่น คนได้นัดรวมกันที่บริเวณสนามหน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย เนื่องมาจากอิทธิพลของพายุโมลาเบ โดยมีกิจกรรมเริ่มจากการน้อมนำความภักดีผ่านบทเพลงสมุดเล่มสีน้ำตาล การนำเสนอเรื่องเล่าในชื่อกิจกรรม เรื่องเล่ามิรู้ลืม ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สิบสาม ครั้ง ศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียง การนำเสนอบทเพลงพ่อภูมิพล การนำเสนอวีดิทัศน์เทิดพระเกียรติรำลึกงานของพ่อ และจากนั้นเป็นการอ่านแถลงการณ์โดยตัวแทนกลุ่มชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ในการแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบัน และมอบแถลงการณ์ให้กับตัวแทนแต่ละอำเภอเพื่อไปสานต่อต่อไป โดยเนื้อหาแถลงการณ์ระบุว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันมีการเคลื่อนไหว พยายามเผยแพร่ข้อมูลและยุยงปลุกปั่นก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ การปราศัยจาบจ้วงให้ร้ายพยายามสื่อสารในโลกโซเชียลมีเดีย หรือการส่งต่อข้อมูลเชิงลบโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ที่มีการส่งต่ออย่างรวดเร็ว จนเกิดความคลาดเคลื่อนและเข้าใจผิดแก่ประชาชนทุกภาคส่วน อันจะส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันเก่าแก่ที่เคียงคู่มากับชาติไทย ตั้งแต่เริ่มสร้างชาติและเป็นสถาบันที่คนไทยเคารพเทิดทูนตลอดมาบทบาทของพระมหากษัตริย์ พระบารมีและพระบรมเดชานุภาพมิได้ลดน้อยลง ประชาชนคนไทยยังให้ความรักความศรัทธา ความจงรักภักดีและทรงดำรงอยู่ ในฐานะผู้ใดจะละเมิดมิได้ และในปัจจุบันมีการกระทำที่พาดพิงถึงสถาบัน พระมหากษัตริย์ โดยการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และอื่นๆตลอดมา ดังนั้นกลุ่มรวมพลคนเพชรบูรณ์จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของชาติไทย จนถึงที่สุดเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์คงอยู่สืบไปตลอดกาลในประเทศไทย ทั้งนี้กลุ่มรวมพลคนเพชรบูรณ์ปกป้องสถาบันจะไม่ขัดขวางการชุมนุมตามสิทธิ์ในรัฐธรรมนูญ จุดยืนของกลุ่มรวมพลคนเพชรบูรณ์ปกป้องสถาบันจะไม่ใช้ความรุนแรงและจะไม่เผชิญหน้ากับกลุ่มใดๆแต่หากการจาบจ้วงหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักของกลุ่มเราเกิดขึ้นและกลุ่มรวมพลคนเพชรบูรณ์ปกป้องสถาบันจะไม่ยอมทนต่อการกระทำดังกล่าวและจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนของเราตราบจนกว่าชีวิตจะหาไม่ จากนั้นในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาผู้ร่วมงานได้พร้อมใจกันร้องเพลงชาติไทยต่อด้วยการขับเสภารวมใจพัดเทิดทูนปกป้องสถาบันจากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยในมือขวาของผู้เข้าร่วมกิจกรรมถือเทียนยกชูขึ้นเหนือศีรษะและมือซ้ายถือพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและได้ร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญสามครั้งพร้อมกับโบกธงชาติและธงสีเหลืองตลอดการร่วมกิจกรรมซึ่งในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวินัยบุญมีอายุ หกสิบสาม ปีซึ่งเป็นเกษตรกรมีอาชีพเลี้ยงไก่บ้านขายอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หมู่ สี่ ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เกิดความสงสัยและรู้สึกแปลกใจเมื่อไก่บ้านที่เลี้ยงไว้ในเล้าจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัวทยอยหายไปอย่างไร้ร่องรอยมาน้อยกว่า ห้าสิบ ตัวภายในเวลาเพียงแค่เดือนเศษมูลค่าความเสียหายประมาณ สามถึงสี่พัน บาทสร้างความเจ็บแค้นใจแก่ผู้เลี้ยงเป็นอย่างมากแม้จะพยายามเฝ้าดูคนร้ายและคอยระมัดระวังไก่ในเล้าเป็นอย่างดีแต่ก็ยังพบว่าไก่ทยอยหายไปเรื่อยๆล่าสุดในวันนี้ขณะที่นายวินัยเจ้าของเล้ากำลังเอาอาหารเข้าไปให้ก็สังเกตเห็นว่ามีไก่นอนตายอยู่บนพื้นดินหนึ่งตัวในลักษณะผิดธรรมชาติจึงเข้าตรวจสอบดูรอบเล้าก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อพบว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่ความยาวกว่า สาม เมตรนอนขดตัวอยู่ในเล้าไก่อย่างสบายใจจึงรีบโทรแจ้งกู้ภัยวังโป่งรวมใจนำอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานมาช่วยจับงูเหลือมได้อย่างง่ายดายเนื่องจากพบว่าภายในท้องของงูเหลือมนั้นมีไก่ถูกเขมือบเข้าไปอีกหนึ่งตัวทำให้ไม่สามารถเลื้อยหนีไปไหนได้ทันจึงช่วยกันนำตัวใส่ถุงปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยในป่าลึกคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนายวินัยบุญมีเล่าว่าตนเองกับน้องชายมีอาชีพเลี้ยงไก่บ้านขายมีเล้าอยู่ใกล้กันเลี้ยงไก่ไว้มากกว่าร้อยตัว โดยจับขายในราคาไก่เป็นกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเจอเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใด กระทั่งเมื่อหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมา เริ่มพบว่าไก่ที่เลี้ยงไว้ทยอยหายไปเรื่อยๆ จากร้อยกว่าตัวปัจจุบันเหลือเพียงแค่ สี่สิบ กว่าตัวเท่านั้น ทำให้มั่นใจว่าถูกมือดีแอบมาขโมยอย่างแน่นอน จึงหมั่นเฝ้าดูและคอยระมัดระวังอยู่ตลอด แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ กระทั่งมาวันนี้ สามารถจับหัวขโมยได้แล้วพร้อมกับหลักฐาน ไก่ตายหนึ่งตัวและอยู่ในท้องอีกหนึ่งตัว จึงทำให้มั่นใจว่าหัวขโมยรายนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเจ้างูเหลือมใหญ่ตัวนี้อย่างแน่นอน
อ๋อก็เลี้ยงไก่บ้านขายธรรมดาเนี่ยเนาะ
ครับธรรมดาเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีไก่ไข่ทางรัฐก็มาให้
อืม
คนละสองตัวสามตัว
ปกติก็เลี้ยงเป็นร้อยตัว
โอ้ยเมื่อก่อนนะเยอะเป็นร้อยอ่ะ
โอ้
เพราะมันมีสองข้องไงครับ
ครับ
มีอันนี้ของน้องชายนั้นของผม
เอ๊ะ
มันมีสองข้อ
งูงูเหลือมมันมากินเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มันเรื่อยๆอ่ะ
จับ
มันมันแต่ไม่เจอสักทีเพิ่งจะเจอมันเนี่ย
อ๋อแต่ว่าไก่หายไปตลอด
ไก่หายไปก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนกว่าๆนี่แหละ ที่มันหายบ่อยที่สุดอ่ะ
อืมก็คือหายไปหลายตัว
ครับหลายตัว ก็ไก่เล็กก็สองคอกแล้วอ่ะ คอกนึงก็สิบกว่าตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
สิบกว่าตัวสิบกว่าตัว
ครับ
หมดเลย
ทีนี้ก็เจอตัวเลยทีนี้
ทีนี้ก็ไก่ไก่ใหญ่หายไปสามตัวแล้วก็มาสุดหลังนี่อีก
อืม
สองตัวก็มาเจอนี่อีกเนี่ย
อืม อืม
<laughs> มันไปเรื่อยครับ
ก็คือเดือนนี้ใช่ไหม
ครับเดือนเนี้ยหนักกว่าเขา
เออ
เดือนเนี้ย
คือเลี้ยงมาร้อยกว่าตัวเนาะ
ครับร้อยกว่าตัว
เหลือไม่กี่ตัว
เหลือ
ประมาณ
ประมาณ นี่จะเต็มที่ก็เหลือประมาณสี่สิบตัวมั้งเนี่ย
อ๋อครับครับ
ประมาณนั้นเนี่ย
ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวอำเภอหนองไผ่ใน สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองทยอยเดินทางมาณที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อร่วมแสดงพลังพร้อมใจปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาวหนองไผ่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ เคลื่อนขบวนไปยังสนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ พร้อมทั้งชูพระบรมฉายาลักษณ์ถือธงชาติไทยและป้ายข้อความประกาศเจตนารมณ์ โดยมีนางรตีผ่านประศรีกำนันตำบลหนองไผ่เป็นตัวแทนยื่นหนังสือแก่นายสมพงษ์มหาวังนายอำเภอหนองไผ่เพื่อร่วมแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ โอกาสเดียวกันนี้ตัวแทนชาวหนองไผ่ได้ร่วมนำอ่านป้ายข้อความประกาศเจตนารมณ์อาทิชาวอำเภอหนองไผ่รู้รักสามัคคีใจเคารพเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ คนไทยหัวใจรักสงบเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ ชาติศาสตร์กษัตริย์ คือเสาหลักของประเทศไทย รวมทั้งร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เสียงดังกึกก้อง เพื่อแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ในการร่วมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนของปวงชนชาวไทย โดยในช่วงจากกิจกรรมบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยุติกิจกรรมดังกล่าว ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสว่างหน่อเท้ากำนันตำบลวังสารอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สอง หมู่ สี่ บ้านเนินคายตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์และเลิกอาชีพเลี้ยงหมูเนื่องจากราคาซื้อขายผันผวน จากนั้นปรับเปลี่ยนโรงเรือนเพื่อหันมาทำอาชีพเพาะเลี้ยงหนูนามานานกว่า สาม ปีจนประสบกับความสำเร็จ สามารถสร้างรายได้อย่างงดงามเดือนละกว่า เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท ซึ่งปัจจุบันได้ต่อยอดความสำเร็จจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาอาชีพตำบลวังสารมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด เจ็ด ราย พร้อมทั้งเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคด้วยการแปรรูปสินค้าเป็นหนูนาชำแหละกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท รวมทั้งเพิ่มมูลค่าเป็นหนูนาอบโอ่งราคาขึ้นอยู่กับขนาด เช่นหนูนาน้ำหนักตัว ห้าถึงหก ขีดอบโอ่งแล้วจะขายได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นายสว่างหน่อเท้ากำนันตำบลวังสารบอกว่าเริ่มจากตนเองนั้นเป็นคนที่ชอบกินหนูนาอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงหลังหนูนาค่อนข้างหายาก เพราะเกษตรกรทั่วไปมักใช้สารเคมีทำการเกษตร จึงทำให้จำนวนของหนูนานั้นลดลงมาก ประกอบกับมีนักล่าหนูนาต่างถิ่นเข้ามาล่าหนูนาในพื้นที่ เลยทำให้หาหนูนาได้ยากขึ้น จนแทบจะสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่เลยทีเดียวก็ว่าได้จากนั้นตนเลยคิดอยากลองเลี้ยงหนูนาขึ้นมาเอง เพื่อไว้ทำอาหารรับประทาน โดยเริ่มจากไปหาซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงมาจากต่างจังหวัด ใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่นานหลายเดือน ช่วงแรกๆมีปัญหาเพราะว่าเมื่อหนูนาออกลูกแล้ว มันจะกัดลูกของมันจนตายหมด ทำให้ต้องค้นคว้าปรึกษากับผู้รู้ต่างๆ เพื่อมาแก้ไขปัญหาจนสามารถเลี้ยงหนูนาได้ตามที่ต้องการ ทำให้ทุกวันนี้สามารถเลี้ยงหนูนาขายกับผู้นิยมบริโภคเนื้อหนูที่เดินทางมาซื้อถึงบ้าน ในราคาหนูสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนหนูที่ชำแหละแล้วขายกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท นอกจากนั้นยังขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาในราคาตัวละ ห้าร้อย บาท หรือขายเป็นชุดมี เก้า ตัว ตัวผู้ สาม ตัว ตัวเมีย หก ตัว ในราคาชุดละ สี่พันห้าร้อย บาท นายสว่างยังบอกต่อว่าสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงหนูนานั้นไม่ยาก คือต้องเตรียมวงบ่อซีเมนต์ขนาด แปดสิบ เซนจำนวน สอง วง วางซ้อนกัน ส่วนด้านล่างจะมีฝาปิดป้องกันไม่ให้หนูออก จากนั้นนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาอายุประมาณ หนึ่ง ปี มาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ที่เตรียมไว้ในอัตราส่วน พ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์สองตัว ใช้เวลาเลี้ยงประมาณเดือนกว่าๆหนูนาก็จะมีการผสมพันธุ์และเริ่มตั้งท้อง จากนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือน หนูนาจะตกลูกออกมา จากนั้นวิธีการเลี้ยงช่วงที่หนูนาออกลูกมาใหม่ๆก็จะปล่อยให้ลูกหนูนากินนมแม่ไปจนถึงประมาณหนึ่งอาทิตย์ลูกหนูนาก็จะหย่านมแม่และแยกเอาลูกหนูนามาเลี้ยงอนุบาลไว้ในบ่อซีเมนต์ที่เตรียมไว้โดยอาหารของหนูนาที่ต้องให้กินทุกๆวันคือหญ้าข้าวเปลือกเมล็ดข้าวโพดซึ่งคนเลี้ยงสามารถปลูกเองตามท้องไร่ท้องนาได้ซึ่งลูกหนูนาที่เลี้ยงจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนจะมีน้ำหนักตัวหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ขีดซึ่งสามารถจับขายได้แล้วส่วนหนูนาจะออกลูกครอกหนึ่งประมาณ แปดถึงเก้า ตัวส่วนนายปราโมทหงจันทร์อายุ สี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่สิบ ตำบลวังสารอำเภอวังโป่งได้เล่าว่าตนเองเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาอาชีพตำบลวังสารที่เลี้ยงหนูนาด้วยกันตนได้เปิดร้านขายหนูนาอบโอ่งซึ่งรับหนูนาจากฟาร์มสมาชิกในกลุ่มออกมาอบโอ่งขายตามขนาดตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทซึ่งแต่ละวันสามารถขายได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวต่อวันซึ่งถ้าใครอยากลองชิมหนูนาอบโอ่งหรือมาซื้อหนูชำแหละไปทำเองสามารถมาได้ที่ร้านหนูอบโอ่งตั้งอยู่ที่หมู่สี่ถนนสายวังโป่งชนแดนบ้านเนินคายตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม แปด หก เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ส่วนนางสาวชรินทร์รัตน์ดีทองเกษตรอำเภอวังโป่งได้กล่าวว่าการเลี้ยงหนูนาของเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งนั้นถือเป็นอาชีพเสริมจากการทำอาชีพหลักการเลี้ยงหนูนาทำได้ง่ายด้วยการจัดหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนามาเพาะเลี้ยงในฟาร์มที่เตรียมไว้สำหรับอาหารที่นำมาเลี้ยงหนูนาก็สามารถปลูกเองได้อย่างเช่นข้าวข้าวโพดซึ่งหนูนาจะออกลูกครอกหนึ่งประมาณ แปดถึงเก้า ตัวและใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็สามารถจับขายได้
ทีแรกไม่ได้คิดอะไรเนาะก็คิดว่าเป็นคนชอบกินหนู
ครับ
นะครับผมก็เลย ลองเอามาเลี้ยงดูนะครับ
ครับ
คราวนี้มาได้แค่สามเดือนเอามาแค่สามสิบตัวนะครับครั้งแรกไปซื้อเข้ามา ครับแล้วคราวนี้มัน ออกมาเยอะ นะครับมันเลยว่าเราต้องเลยต้องขยาย
อืม อืม
ทีแรกว่าจะเอาไว้กินนะครับแต่คราวนี้มันเลยเยอะเราก็ต้องขยายออกไป
ครับ
นะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลย มีคนสนใจเข้ามาอีกเนาะเข้ามาติดต่ออยากจะซื้อไปทำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่ามันก็เลยคิด ขึ้นมาว่าเออเราก็เลยว่าเราก็ขายได้เป็นเงินได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยมาจัดทำ เป็นชุดขายนะครับ ก็กินมั่งขายมั่งเนาะทีแรกเนาะ
ครับ
มาทีแรกแม่บ้านก็ไม่เอาด้วยเหมือนกัน เขาแบบว่ามันเหมือนกับหนูเนี่ยมันเหมือนกับเป็น ยังไงนะมันเขาจะไม่ถือว่ามันไม่เป็นอาชีพหลักอะไรได้ยังไง
อืม
เขาดูแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะเขาก็ไม่ยุ่งผมก็ทนเลี้ยงมาอยู่ประมาณสัก เดือนที่เจ็ดนะครับเดือนที่เจ็ดนี้เริ่มได้ขายละ
ครับ อืม
อ่าเดือนที่เจ็ดนี้ได้ขาย ก็ อยู่ที่ครั้งนึงก็เจ็ดพันแปดพันนะครับอ่าครั้งที่แรกอะนะ
ต่อเดือน ครับ
ก็มาได้เป็นหมื่นสองหมื่นคราวนี้แม่บ้านหันลงมาช่วยละ
อืม อ่าแต่ก่อนนั้นไม่ช่วย
อ่าไม่แหละอ่าแม่บ้าน
พอได้จับเยอะแล้วลงมาช่วยเลย
ไฟเอาไฟเนี่ยใส่หัวเลย
ครับ
นะ ผมลงทุนมาทีละขั้นตอนเนาะทีละเล็กละเล็กมานะครับผมทีแรกของผมมันเป็น
อ๋อทีละขั้นตอนครับ
เล้าหมู เอาเล้าหมูเล็กๆเนาะ
ครับเป็นเล้าหมูอ๋อ
ครับก็ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเราขายได้
ครับ
ชุดนึงเราก็ต่อเติมมาทีละเล็กละน้อย
อ๋อคือคือแต่ก่อนในยเลี้ยงหมูใช่ไหมครับเลี้ยงหมูขาย
เนาะ เลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมู
แล้วเป็นไงครับเลี้ยงหมูขาย
เลี้ยงหมูนี่มันยังไงอะมันถึงเวลาที่เราจะขายแล้วมันก็ลงทุกที
อืม อ่า
เนาะราคาก็ไม่ได้แล้วก็คราวนี้มันก็เหม็น
ครับ
เนาะกลิ่นมันเหม็นนะครับเลี้ยงลำบากอยู่แม่พันธุ์หมู ผมก็เลยหันมาไม่คิดว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพจริงๆหรอกว่าจะเอาไว้กินแค่นั้นเองนะครับแต่คราวนี้มันเลยเป็นอาชีพหลักไปเลย
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ผมทุ่มว่าเป็นอาชีพรองแต่มันจะเป็นอาชีพหลักเพราะว่าเดือนนึง ของผมเนี่ยที่ฟาร์มเนี่ยผมจะขายอยู่ประมาณสองร้อยโล
ต่อเดือน
ครับผมจะเฉลี่ยออกมาเลยให้ได้สองร้อยโล
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ที่ฟาร์มเนี่ยมีประมาณกี่ตัวฮะ
ประมาณ สามพัน ครับ
ประมาณสามพัน
ครับ
ก็เดือนนึงก็ขายได้ประมาณสองร้อยโล
ครับเพราะว่าเรารวมหมดแม่พันธุ์มันไม่เยอะขนาดนั้นเนาะแม่พันธุ์ไม่เยอะแต่ว่าเราจะเป็นหนูขุนมากอะไรเงี้ย
ครับ ส่วนมากชาวบ้านเขามามาซื้อนั่นก็ซื้อเป็นพันธุ์แม่พันธุ์ไปขายหรือว่าซื้อตัวตัวที่เราจำหน่ายขายกิน ขายไปทำกับข้าว
ก็ ส่วนใหญ่ในฟาร์มเนี่ยจะคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ขาย
นะครับตัวไหนไม่สวยเราถึงจะคัดออกมาเป็นหนูเนื้อ
อ๋อ ครับ
นะครับ
แล้วขายเป็นเนื้อกิโลเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับไม่นั่นเลยเฉลี่ยรวมไปเลยไม่ต้องว่าอะไรกัน
ไม่ไม่ชำแหละครับร้อยห้าสิบนี่คือไม่
สดๆเนาะ
อ๋อชำแหละ
ขาย
ไม่ชำแหละ
สดๆ
สดๆเลย
ครับและแล้วย่างนะฮะตัวหนึ่ง
ไออบนี่ก็เป็นบางมันอยู่ที่ขนาดเนาะ
ครับ
ครับอย่างว่าสมมติว่าห้าขีดหรือหกขีดนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับร้อย
ห้าขีด อ๋อ ครับ
หกขีดนี่นะ
ครับและส่วนส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะขายคู่ละเท่าไหร่อย่างขายยังไงฮะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ผมขายอยู่ก็ สมมติว่าตัวเมียตัวเมียเนาะตัวเมียหกตัวผู้สามนะครับก็ขายอยู่สี่พันห้า
ครับ โอ้โหขนาดนั้นครับ
ครับ ไปส่งเขาอยู่สี่พันห้าแต่เอาหลายชุดเราก็คุยกันได้เนาะครับ
สี่พันห้า ก็คือสามตัวหกตัวใช่ไหม
เก้าตัวครับ
เก้าตัวชุดหนึ่งอะนะ
ครับ
โอ้โหเก้าตัวสี่พันห้าก็ถือว่า สร้างรายได้นะครับเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นว่าเอ่อก็เลยหันออกไปเปิดร้านขายย่างใช่ไหมครับอบใช่ไหมครับเป็นอบยังไงฮะ
ครับ แยกกัน ออกไปอบโอ่งก็ไม่พอขาย เนาะ
อืมครับ
ฟาร์มก็ส่งไม่พอจะป้อนกันละเพราะว่าลูกทีมก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่พอนะครับตอนนี้
ครับ
เพราะว่าเราทำสำรองตลาดไว้ตรงนี้นะครับว่าไอ้ตรงที่อบโอ่งเนี่ย
ครับ
เราเผื่อตลาดทางอื่นมันเป็นไงเราก็ไปขายตรงนี้ของเราไม่พอขายอยู่แล้ว
ครับ
เนาะ
ปกปกติให้อาหารเป็นอาหารอะไรมั้งครับ
ข้าวเปลือกข้าวโพดส่วนใหญ่
อ๋อส่วนใหญ่เป็นข้าวเปลือกข้าวโพดที่เราปลูกเองใช่ไหมครับ
ครับ ครับที่เราทำเองเลย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อร้าน
ไม่ไม่เราทำเอาเองเราเก็บไว้เลย
อืมก็ก็ถือว่าเรากำลังปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเราเราก็เอามาให้หนูของเรากินโดยไม่ต้องไปซื้อหัวอาหารอะไรเลย
ครับ ครับมันมันก็มีมั่งเนาะหัวอาหารนี่ก็คือเป็นหัวอาหารหมูเล็กเราจะเอามาไว้ให้เวลาหนูเราแยกออกจากแม่มาเนี่ยเดือนนึงเราแยกออกมา
อ๋อ อืม ครับ
เราก็ต้องมีให้อาหารมั่งนะครับประมาณสักยี่สิบวันหรือ เดือนนึงอย่างนี้เราก็ให้กินข้าวได้แล้ว
เอ่อขายได้เดือนละประมาณเท่าไหร่ ย้ำสุดท้าย
เฉลี่ยอยู่ที่ฟาร์มผมนี่ผมเฉลี่ยนี่อย่างต่ำมันก็ จะต้องได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นนะครับ
ต่อเดือน
ครับผม
อือหือ
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์มีรถมือสองคุณภาพเยี่ยมราคาคุ้มค่า มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ สภาพสวยๆ พร้อมรับประกันทุกคัน รับประกันทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งพัน กิโลเมตร หรือ หนึ่ง เดือน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด